โอเคผมก็กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลื้มเรซซิ่งนะผมวันนี้อยู่กับผม ผมจะพาไปดูบังลมครับเพื่อนๆแต่ว่าคลิปนี้จะไม่ใช่คลิปรีวิวรถแต่อย่างใดจะเป็นคลิปขี่ พอดี คันนี้เป็นรถน้องผมนะผมของจ็อบเอ็มแดงนะผม ถ้าใครจำได้นะ ก็คือผมพาน้องไปทำลูก56มาเพื่อนๆ56ชักเดิมวอลเดิมเลยเนี่ย แล้วก็ลิ้นcb ใบเดียวกระท่ออีกหนึ่ง ผมจะลองไปวิ่งดูครับผมแต่ว่า ไม่รู้จะได้วิ่งยาวแค่ไหนนะเพราะว่ารถ อุ้ย หอยยอ เดี๋ยวเมื่อกี้มีการ ชาวพม่าและชาวไทยได้มองหน้ากันจะทำสงครามกันอีกครั้งนะครับผมหยอกหยอก โหรถเยอะจริงว่ะเพื่อน ผมใส่ต้องไปวิ่งบ่อไข่ว่ะ แต่บ่อไข่ก็จะขัดใจเพื่อนๆตรงแม่งมืดนี่แหละ เฮ้ย ตึงเว้ยเอาไปวิ่งทริปสบาย อันนี้เป็นสเต็ปเด็กน้อยไปโรงเรียนนะครับผม ไม่ได้ต้องการกำลังอัดสูงแค่ไว้ข้ามไฟแดงไว้ยูเทิร์นพอครับผม เรียกง่ายก็รถเขาเรียกว่าไงเดียรถเล่นสั้นนะรถเล่นสั้นก็ได้ แล้วก็อีกอย่างคันนี้แหละที่ผมบอกว่าผมขายท่อนาคสุทธิสารให้น้องนะผมเดี๋ยวผมไป หาที่สว่างถ่ายให้ดู แม่งตัดออกไปมาที่ผายเลย เพื่อนๆเห็นบ้างเมื่อกี้เนี่ยแบบที่ผมเคยเล่าอยู่แต่จำไม่ได้คลิปไหนที่ว่าถ้ารถคันหนึงแม่งจอดแล้วอีกคันหนึงเราไม่รู้อ่ะ แม่งข้ามเลนมาโอ้โหเกือบชนกันเยอะดอ เดี๋ยวผมเช็ดเลนกล้องให้นิดนึง เนี่ยนะ เดี๋ยวดอเห็นไฟแดงๆวิบวับวิบวับไหมเพื่อนเขาจะไปจับเรา เอาไม่ใช่นั่นมันรถ บรรทุก นี่เดี๋ยววิ่งบ่อไข่ก่อนถ้ามันยาวไม่พอผมออกไปวิ่งบายพาสเลยเพื่อน ยาวจัดเลยนะ โอเค โอ้โห มืดขนาดนี้ อันตรายว่ะเพื่อนเย็ดเคเอาเป็นว่าเฮ้ยนี่ อะไรวะเฮ้ยอะไรขอดูหน่อย ไอเชี่ยแว่นใส่หมอบไอสัตว์ เห็นเปล่าไม่รู้อะไม่น่าเห็นหรอกเนี่ยท่อนาคสุทธิสารไปวิ่งด่วน ลองวิ่งเส้นนี้ดู โอ้ยทำไมรถมันลั่นอย่างนี้แล้ว เพื่อนผมว่าผมมาวิ่งผิดเวลาวะแม่งมืดตึ๊บเลยอะ ถามว่าทำไมผมไม่ถ่ายกลางวันด้วยเพื่อนผมบอกเหตุผลเลยพรุ่งนี้ผมไปเรียน แล้วอีกอย่างหนึ่ง วันนี้น้องเพิ่งเอารถไปไล่มาไงผมก็เลยแบบอยากมีคลิปลงอ่ะฮัลโหลอะไรเงี้ยเลยต้องเอามาลงวันนี้ครับผม โอ้โหแล้วมืดอย่างนี้ โอ้ยบอกไข่จะเหลืออะไร เพื่อถ้ามันมืดผมวนกลับเลยนะน่ากลัวว่ะไปหมอบเส้น ไปวิ่งเส้นใบพัดดีกว่า รออะไรเพื่อนเดี๋ยวผมลองเปิดกระจกด่วน เปิดให้ลมมันโกงๆนะ โหเพื่อน มืดตึบเลยใบพัดรถเยอะไหมเช็คใบพัดก่อน เฮ้ยเงียบๆน่าจะวิ่งได้ เย็ดเข้คนน่ากลัวบอกเลย ไปเปลี่ยนใจแล้วเพื่อนวิ่งไปพาร์ทดีกว่า โอ้ยน่ากลัวเกิน เฮ้ยโคตรเฟี้ยว รุ่นเล็กสับได้ขนาดนี้สุดยอดแล้วเพื่อนเอ้ย แต่ไม่รู้กล้องเห็นเปล่าเพราะว่าผมบอกก่อนเลยว่ากล้องผมนะแพ้ความมืดเพื่อนๆมันจะแพ้ความมืดนิดหน่อย เดี๋ยวผมออกไปพาร์ทไปวิ่งเลย นี่เพื่อทุกคนเลยนะถ้าคลิปนี้ไม่ถึงหมื่นวิวนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์นะ แต่ผมขอหมอบแบบเปิดให้ลมมันเข้านะเพื่อนเพราะว่าชิวผมมันเป็นชิวประหลอดอ่ะมันค่ำคืนมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวอะไรวิ่งตัดหน้ามองไม่เห็นผมขอเปิดให้ลมมันโกกเข้ามาหน่อยมันจะรบกวน เพื่อนๆนิดหน่อย วิ่งไปพาร์ทเลย น่าจะจบสุด อะไรวะ เดี๋ยวสับขึ้นเดี๋ยวสับไม่ขึ้นโถจบเลย มี10 ล้อละ ขอให้ทางมันยาวแล้วมันไม่มีรถอะเพื่อนผมบอกเลยว่า โอ้ยถ้าจะ เอาต้อง รีบๆเลย ผมเปิดหน้ากากนะเพื่อน โอ้ย โคตรสดเพื่อนๆอู้140โคตรไวเพื่อนๆขึ้นไวตัดไวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเย็ดเข้ จะบอกว่ามันทำถนนใหม่ไม่เคยวิ่งโอ้จบแล้วโอ้โหโอ้ไหนวะเนี่ยกูเชี่ยน้ำมันเหลือ2 ขีดโอ้โห โหชลบุรีปะเนี่ย บายพาสทำใหม่ลืมโอ้โหจบแล้วเพื่อน บายพาสแม่งทำใหม่วะ ปกติมันจะยิงยาวไงผมเลยยกคันเร่งผมเห็นทางโค้งนี่แหละ เฮ้ยอ๋อลงรูนั้นได้โอ้โหจบละ เอาไงอะ วิ่งไงได้มั่ง อ้าวกลายเป็นอ่างเก็บน้ำเฉยเลยเว้ย กลายเป็นอ่างเก็บน้ำเฉยเลย มันต้องมียูเทิร์นได้อยู่ดิ ถ้าผมไม่ยกคันเร่งมี105เพราะมันยังไม่ตัด เดี๋ยวผมเอาใหม่อะไรเพื่อน แต่มันเป็นทางว่ามันจะได้เป็นทางตรงน่าจะนานอยู่ โอ้ยขอเปิดกระจกนะครับผม ไม่ได้มันยังไม่ใช่โค้ง เนี่ยปกติมันจะตรงแบบตรงยาวๆเลยเพื่อน สงสัยเราจะหมดเล่นทางตรงหรือเปล่า เพราะขากลับผมรถเยอะไปละ เอาเมื่อกี้ผมมาสัก105แล้วผมไม่ได้เบรกอ่ะผมนึกว่าเป็นทางตรงอ่ะโหยชนอย่างเดียวเพื่อน เฮ้ยเจอทางตรงเพื่อน โหแต่รถเยอะมาก โอ้ยโอ้โหถนนทำเกือบละ ตะกะไหนของกูวะเนี่ย ฝั่งนี้เขียวฝั่งนู้นแดง โอ้ย โอ้โหถนนโคตรเหี้ย โคตรมัน แล้วดูถนนดิเพื่อนโอ้โห จำไหมเพื่อนๆไปต่างถิ่นอย่าขี่แบบผมนะเพราะบางทีเราไม่รู้ถนนว่ามันจะเป็นไง หาที่จอดให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่าดูท่อหน้าแล้วก็จบคลิป <laughs> ทำหมายที่จอดให้ เฮ้ยนี่ไงไม่ได้เว้ยเป็นทางออก จอดตรงนี้กันมืดดิโอ้ยดับพอดี โอเค ก็ นะครับผมใครส่งอะไรมาวะ ก็เนี่ยเพื่อนๆ ท่อนาคสุทธิสารน่าจะเห็นกันเป็นท่อเงาผมที่ขายให้น้องนะผมแล้วก็รถน้องเป็นลิ้นcbครับผมไม่มีชักนะผมบอกเลยคันนี้ไม่มีชักแล้วก็ถ้าอยากรีวิวน้องผมขอมีชุดหน้าก่อนนะผมเดี๋ยวคันนี้จะได้รีวิว ครับผมโอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วก็ มาติดตามผมที่ Facebook เวลามีอะไรได้คุยกันอัปเดตกันครับผมโอเคผมขอตัวไปก่อนไปละบ๊ายบาย
Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake. Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake.